เพิ่งบวงสรวงไปอาทิตย์ที่แล้วผู้จัดคิงสมจริงก็เดินหน้าเปิดกล้องละครเรื่องใหม่แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องรักออกฤทธิ์แล้วและประเดิมการเข้าฉากด้วยกันครั้งแรกของพระนางคู่จิ้นอย่างหนุ่มป๊อบธนวัฒน์กับสาวมิวนิษฐาที่รับบทเป็นโจรนักสืบดวงซวยมาดกวนกับวนิสาสาวสวยเผ็ดดุดวงกินสามีด้วยฉากพูดคุยสบายๆเพื่อให้ทั้งคู่ได้ปรับตัวแต่แค่ครั้งแรกทั้งคู่โดยเฉพาะหนุ่มโป๊ปก็บอกว่าหลงรัก character แสบๆกวนๆแบบที่ไม่เคยแสดงที่ไหนของตัวเองแล้วค่ะ
ยังไม่มีอะไรมากมายค่ะแต่ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
จริงๆไม่เหมือนตัวผมเลยนะครับจริงๆ ก็คืออาจจะมีบางส่วนที่กวนๆกับตัวเราบ้าง
หน้าหวานๆแบบนี้จะทำตาดุได้ไหม
<laughs>
อืม
เขาเล่นนิ่งๆนะก็ดูดุนะคือแบบไม่ต้องยิ้มมามองเฉยๆ
อืม
ก็ถือว่าเอาเรื่อง
มองไง
เห็นไหมผมก็กลัวแล้วแค่นี้พี่คิงเขาก็ปล่อยให้เราแบบ ลองเล่นดู
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเฮ้ยพี่ชอบอย่างเงี้ยโป๊ปมีจังหวะเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าจังหวะแบบจะงักหรือว่าตลกตลกในซีน
โจจะแบบมีจังหวะเยอะจังหวะแบบตลก
อ่าฮะ
ตึกโป๊ะอะไร
ตลกอะไรเงี้ยเออ
ตึกโป๊ะแต่ในตึกโป๊ะบางทีเครียดๆอยู่ก็มาตึกโป๊ะบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ชอบตัวละครตัวนี้แล้วเนาะ
ก็เริ่มรักแล้วครับเริ่มรักออกฤทธิ์แล้วฮะ
เริ่มรักออกฤทธิ์
งานนี้สาวมิวกับหนุ่มโป๊ปจะพลิกมารับบทบาทสุดจี๊ดขนาดไหนรอติดตามความเคลื่อนไหวได้ในโต๊ะข่าวบันเทิงค่ะสายฝนชีช้างรายงาน